เอาแล้วครับผม สวัสดีครับ พบกับ MUI Ozone Gaming นะครับผมกับ Captain Tsubasa Dream Team ครับผม สวัสดีปีใหม่กับทุกท่านเลยนะครับผม นี่ผมอัดคลิปเป็นปีแรกในปี 2021 กับเกม Captain Tsubasa Dream Team ครับผม ก็คือว่าเขาแจก Dream Ball ทุก ID นะครับ 100 Dream Ball เลยนะครับผม ทุก ID เลยนะฮะ ช่วงปีใหม่นะครับผม แล้วก็เนี่ยมีแข่งสมาพันธ์ อัปเดตมาคือแข่งสมาพันธ์แล้วก็คืออัปเดตแพ็คDream Festival เพิ่มมาอีก 2 ผู้เล่นนะครับผม จะเป็นใครนั้นนะ มาดูกันเลย
俺の偽りのない全力のサッカーをみんなに見せつけてやる。
俺のプレーで全世界を驚かせてやるんだ。
ไอ8ตัวที่ซ้ายขวานี่คือ ไอ4ตัวทางซ้ายเนี่ยคือมาพร้อมกับนาตูเรซ่านะส่วนไอขวามือเนี่ยมาพร้อมกับเซอร์บาสาผม แต่วันนี้ผมจะเปิดแพ็ค ผมจะเอานี้ก่อนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือแพ็คของนาตูเรซ่าครับผม ก็คือหมุน 50 บอลนี่ 3 ครั้งแล้วก็ฟรี 1 ครั้งนะครับผม แต่ว่าผมจะลองสัก อย่างละครั้งแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเอาซื้อภาษา1ครั้งดีกว่านะฮะ มาเลยครับผม ลุย วิได้ครับ ได้ครับ เฮ้ยแสงมาว่ะ ได้ครับ yes เฮ้ยซื้อภาษาดีม ซื้อภาษาดีมเลย ขอหน่อย ขอหน่อย ตอนนี้ก็คือ
俺の右足が天空に映し出す芸術を早く見たい。
ตุ้ย เซียวครับ เซียวมาทำไมเนี่ย โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยครับ อันนี้ตัวนี้ตัวกากเลยครับผม ไม่ดีอ่ะ ไม่น่าดีครับผม พอก่อนครับ <laughs> มา อีกหนึ่งแพ็คนั่นคือแพ็คของนาโตเรซ่านะครับผมมา อันนี้เปิดลองเชิงก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าผมได้ดรีมบอลฟรีอีกเมื่อไหร่นะเราค่อยเปิดกันแล้วกันนะครับผม <laughs> ไอ้ผมที่ได้เยอะนี่คือดรีมบอลฟรีทั้งนั้นเลยนะที่ผมเปิดแพ็คได้เนี่ยนะครับผม มา ลุยเลยครับผม เฮลครับแอล ไม่ได้เลยครับโถ่เอ้ย ไม่รู้ผมจะได้เปิดอีกหรือเปล่านะเนี่ย <laughs> เนี่ยแพ็คของ Dream Festival ของนาโตเรซ่าแล้วก็ Dream Festival ของซึบาสะนะครับผม เอาแล้วผมจบไปแล้วครับการเปิดแพ็คสั้นๆนะครับผมเปิดแพ็คครั้งแรกครับในปี 2021 ครับผม ไม่ได้เลยได้แต่เซียวตัวเดียวตัวกากด้วย โธ่ ไม่รู้ผมจะได้เปิดอีกหรือเปล่านะครับผมคงต้องดูใน part ต่อไปนะครับผม เอาละผมมุ้ย Ozone Gaming ต้องขอลาไปก่อนนะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับผมที่ช่อง MUI Ozone Gaming นะครับในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผม แล้วก็ผมมีช่องสนับสนุน Donate นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผม เอาละผมมุ้ย Ozone Gaming ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม bye ผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม